สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ อัปเดตเราชนะกลุ่มพิเศษ เปิดไทม์ไลน์ตรวจสอบสิทธิ์ ได้เงินวันไหน พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้สาระดีๆที่เป็นประโยชน์และทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน สำหรับเราชนะกลุ่มพิเศษเปิดไทม์ไลน์กลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ เตรียมทราบผลการคัดกรองคุณสมบัติวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางด้านกระทรวงการคลังเพิ่มจุดรับลงทะเบียนไม่น้อยกว่า สามพันห้าร้อย แห่ง สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม มารับชมต่อได้ภายในคลิปกันได้เลยนะครับ ก่อนรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำข่าวสาร จัดทำคลิปในครั้งต่อๆไป อย่างไรนะครับช่วยกดติดตามตัวหนังสือสีแดงมุมขวาล่างที่มีคำว่าติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม มารับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อได้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม ตรวจสอบไทม์ไลน์เราชนะกลุ่มพิเศษ หลังจากที่ได้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ซึ่งมีเมนูสำหรับกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษหรือกลุ่มพิเศษ ซึ่งหมายถึงผู้ที่อยู่ในสภาวะพึ่งพิง ต้องการความช่วยเหลืออาทิเช่นผู้สูงอายุ ผู้พิการผู้ทุพพลภาพ รวมถึงผู้ที่ป่วยติดเตียง ไม่สามารถเดินทางไปลงทะเบียน หรือเดินทางไปใช้จ่ายวงเงินสิทธิ์ที่ได้รับผ่านแอปเป๋าตัง ซึ่งจากเดิมเปิดให้คนกลุ่มนี้ลงทะเบียน ที่สาขาและจุดบริการเคลื่อนที่ของธนาคารกรุงไทยจำนวน หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ แห่ง ล่าสุด เมื่อเร็วๆนี้ทางกระทรวงการคลัง ได้เพิ่มจุดรับลงทะเบียน จนถึงปัจจุบันมีจุดรับลงทะเบียนไม่น้อยกว่า สามพันห้าร้อย แห่ง โดยสามารถลงทะเบียนได้ที่สาขา หรือจุดบริการของธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สำนักงานคลังจังหวัด สำนักงานสรรพากร สรรพสามิตพื้นที่ สำนักงานสรรพากรพื้นที่ รวมถึงหน่วยรับลงทะเบียนเคลื่อนที่ ของกระทรวงมหาดไทย ปัจจุบันมีกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ที่ได้รับการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปัจจุบันแล้วเป็นจำนวน ไม่น้อยกว่า เก้าแสนเก้าหมื่ มื่นห้าพันสามร้อยสี่สิบเก้า คน และเมื่อเร็วๆนี้ทางด้านนางสาวกุลยาตันติเตมิตร ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง สสค โฆษกกระทรวงการคลัง ได้กล่าวถึงความคืบหน้าการลงทะเบียนเราชนะ ในกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน รวมถึงกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ว่าขณะนี้มีจำนวนผู้ที่เข้าร่วมโครงการ โดยผู้ที่ลงทะเบียนระหว่างวันที่ สิบห้า จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ จะทราบผลการคัดกรองคุณสมบัติในวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และจะได้รับวงเงินครั้งแรกในวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนผู้ที่ลงทะเบียนระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะทราบผลการคัดกรองคุณสมบัติในวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และจะได้รับวงเงิน ได้รับสิทธิ์ครั้งแรกภายในวันที่ สิบเก้า มกมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งอย่างไรนะครับ ขอให้ทำการตรวจสอบสิทธิ์ และหากได้รับสิทธิ์ ก็ขอให้ไปใช้สิทธิ์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม หากมีข่าวที่เกี่ยวข้องอัปเดต ทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังอีกรอบ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ขอให้ติดตามข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel กันอย่างต่อเนื่องกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวหนังสือสีแดง ที่มีคำว่าติดตามมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ ซึ่งหากท่านกดติดตามตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่าง ท่านสามารถรับชมข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ที่ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน ของท่านทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ได้ก่อนใคร อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวอักษร หรือตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่างที่เขียนคำว่าติดตามด้วยนะครับ และหากชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ ส่งต่อให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ของท่านได้เลยเช่นกัน ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม